สวัสดีครับ ผมใหญ่มรดกไทยนะครับ วันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ รุ่นปี15นะครับ เป็นเหรียญรูปไข่หลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเหรียญกรมหลวงแบบนี้นะครับ พิมพ์นิยมสุดนะ เดี๋ยวผมจะมาโฟกัสจุดสังเกตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆ เบื้องต้นเนี่ยเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีเนื้อทองคำด้วยนะครับ มูลค่านะครับ หลักแสนปลายถึงล้านต้นนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับ อยู่ประมาณหลักหมื่นกลางถึงแสนนะครับ เพื่อนๆที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ย เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาบอกจุดสังเกตนะครับ เบื้องต้นให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ จุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะครับเพื่อนๆพื้นตรงนี้นะครับฐานตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกคมๆนะครับ เนี่ยบริเวณแถวๆนี้นะครับ นี่ผมโฟกัสให้ดูนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยครับ บริเวณตรงนี้นะครับ เนี่ยเขาจะมีเส้นแตกนะ คมๆเลยนะครับ เพื่อนๆนี่ ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ เพื่อนๆนี่ แล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูตรงใบหน้านะครับ นี่ ใบหน้าท่านนะครับ เพื่อนๆ บริเวณตรงนี้นะครับเขาจะมีเส้นแตกนะครับ เป็นเส้นสายฝนนะครับ ประมาณ 3-4 เส้นนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะตะแคงเหรียญให้เพื่อนๆดูนะ เนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับ ชัดชัดชัดเลยนะครับ ผมโฟกัสให้ดู เนี่ยครับ เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย จะมีเส้นแตกนะครับ คมๆเลยนะ อยู่บริเวณตรงนี้ครับ เนี่ยเพื่อนๆเนี่ย ที่ผมสังเกตนะครับ เพื่อนๆนี่ เห็นไหม ผมโฟกัสให้ดูเนี่ย จะมีเส้นตรงเนี้ยขนแมวคมๆเลยนะครับ หลายๆเส้นเลยนะครับ เพื่อนๆนี่ ผมตะแคงเหรียญให้ดูนี่ เห็นไหม เนี่ยครับ อยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับ เพื่อนๆนี่ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตถัดไปนะครับ จุดสังเกตถัดไปนะครับ เพื่อนๆ นี่ผมจะดูตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ย พื้นเหรียญตรงเนี้ย นี่ เขาจะมีเส้นขนแมวนะ เหรียญนี้ไม่ได้ผ่านการใช้งานมานะครับ เพื่อนๆเนี่ย จะมีเส้นขนแมวตรงเนี้ยคมๆเลยนะครับ บริเวณตรงนี้นะ เนี่ยครับ เห็นไหม ตรงพื้นเหรียญเนี่ย ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมานะ จะคมลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนี่ นะครับก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็จุดสังเกตถัดไปนะครับเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้จะมีรอยเหนอะๆอยู่บริเวณตรงนี้ นะครับเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะ อีกหนึ่งจุดนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย จะมีเส้นแตกตรงเนี้ยเฉียงนะครับเพื่อนๆนี่ อยู่ตรงนี้นะอีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะ นะครับก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นของด้านหน้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตด้านหลังนะครับ นี่ จุดสังเกตด้านหลังนะครับเพื่อนๆที่แยกกันนะครับพิมพ์นิยมไม่นิยมนะครับดูกันตรงบริเวณตรงไหนนะครับนี่รอเรือตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตก ตรงนี้ครับจะมีเส้นแตกนะ ผมโฟกัสให้ดู นะครับเป็นบล็อก top สุดนะครับเพื่อนๆถ้าไม่ top นะครับราคาก็จะลดหย่อนลงมานะครับนี่ อาจจะมีเส้นแตกตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดนะครับนี่ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่หนึ่งจุดนะ นะครับเนี่ยครับเส้นแตกตรงนี้นะครับสำคัญเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตถัดไปนะครับ จุดสังเกตถัดไปนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูบริเวณตรงนี้นะ เนี่ยโหนกแก้มตรงนี้นะครับสมเด็จกรมหลวงนะครับขอโทษที่นะครับที่ชี้ตรงหน้านะอันเนี้ยตรงนี้บริเวณนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับเนี่ย คมๆนะครับเส้นขนแมวตรงๆเลยนะ นี่ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมนี่ เนี่ยครับ นี่ ผมโฟกัสให้ดูนี่ครับ เนี่ยคมๆเลยนะบริเวณตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ นี่เราผมหมุนเหรียญให้จะได้เห็นเหลี่ยมชัดๆเนี่ยครับบริเวณตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตถัดไปนะครับ จุดสังเกตถัดไปนะครับเพื่อนๆ ผมจะดูตรงบริเวณแถวๆตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงเนี้ยจะมีเส้นนูนๆเป็นขีดนะ ขึ้นมานะครับเพื่อนๆนี่ ตรงนี้ครับเพื่อนๆเนี่ย นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับแล้วก็จุดสังเกตถัดไปนะครับเพื่อนๆบริเวณคอตรงนี้นะครับตรงเนี้ย นะครับเขาจะมีเข็มขีดเล็กๆคมๆนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆนี่ ตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหม ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับเนี่ย เป็นขีดเข็มเล็กๆนี่ครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดู จุดสังเกตถัดไปนะครับ จุดสังเกตถัดไปนะครับเพื่อนๆ ตรงพอพานตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย ในตัวพอพานเนี่ยจะมีเส้นเข็มแทงขึ้นมาในตัวตรงกลางพอพานเลยนะครับคมๆเลยนะเพื่อนๆนี่ นะครับ เนี่ยเห็นไหม เป็นเส้นเข็มตรงเนี้ยนะครับเพื่อนๆเนี่ย คมๆเลยนะ บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยคมๆเลยนะ นี่ อันนี้ครับคมๆเลยนะบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆนี่ แล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูพื้นผิวเหรียญนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับเพื่อนๆนี่ พื้นผิวเหรียญนะครับเพื่อนๆนี่สไตล์เหรียญปี15นะครับ ผม นี่ครับ ผมไล่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะนี่ พื้นผิวนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เหรียญก็ไม่ได้ผ่านการใช้งานมานะครับเพื่อนๆนี่ เป็นเหรียญกระไหล่ทองนะครับผิวเดิมๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับแบบนี้ผมรับเช่านะครับเพื่อนๆนี่ นะครับราคาเนี่ย ก็อยู่ตามสภาพพระนะครับถ้าสวยสภาพแบบนี้นะครับก็หลายๆหมื่นนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูพื้นผิวด้านหลังนะครับ อันนี้ พื้นผิวด้านหลังนะครับเพื่อนๆเนี่ย ผิวด้านหลังเนี่ยเขาจะตึงกว่าด้านหน้าหน่อยๆนะครับเพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดสังเกตนะครับเบื้องต้นนะครับด้านหน้าด้านหลังพื้นผิวนะครับ แล้วเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูหูเจาะ นี้ด้านข้างฝั่งขวาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูหูเจาะแล้วก็ด้านข้างเหรียญนะครับเพื่อนๆนี่ หูเจาะนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่ นะครับ แบบนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆนี่แล้วด้านข้างนะครับนี่ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ ด้านข้างเหรียญ นะครับนี่ เพื่อนๆจดจำนะครับด้านข้างให้แม่นๆนะครับเพื่อนๆลักษณะการตัดนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่ลักษณะการตัดนะอันนี้ก็คือมุมฝั่งซ้ายนะครับเพื่อนๆนี่ นี่คือมุมฝั่งซ้ายมุมล่างแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ รอยตัดเพื่อนๆก็จำให้แม่นนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะพลิกมุมฝั่งขวานะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนี่ นี่มุมคือมุมฝั่งขวานะครับ นี่ เนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ย นี่คือมุมฝั่งขวานะ นะครับ ตรงนี้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นมุมล่างแล้วนะครับมุมล่างแล้ว นะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆทางร้านเนี่ยก็จะยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องด้วยแล้วก็รับเช่าพระถึงที่ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆมีนะครับ แอดไลน์นะครับมาหาผมได้เลยนะครับผมทิ้งช่อง แอดไลน์ไว้ในช่องคำอธิบายใน YouTube นะครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ